Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว แซด กับเอะและ ztv กันแล้ว เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้ หนุ่มแอมเขาจะพาพวกเราไปชิมอาหารระดับมิชลินสตาร์พร้อมกับนั่งรถชมเมืองกัน แต่ว่าไม่ต้องขับเองนะคะ เพราะว่าเขาไปกับไทยบัสฟู้ดทัวร์จะสนุกสนานขนาดไหนนั้น ตามเขาไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้ว Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้ห้ามพลาดนะฮะตามผมมาครับกับประสบการณ์ใหม่นะครับในการทานอาหารไปด้วยชมวิวไปด้วยเดี๋ยวเราจะไปกับคันนี้ฮะไทยบัสฟู้ดทัวร์ครับผมน่าสนุกขนาดไหนไปหลังจากที่ผมจองเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องมาขึ้นรถที่นี่แหละฮะศูนย์การค้า River City Bangkok ครับผมแล้วก็ทั้งทริปเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ รถบัสคันนี้แหละครับที่เราจะขึ้นไปนะครับนั่งทานอาหารแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครันครับ ว้าวโหที่นั่งแบบว่าเจ๋งมากฮะเปิดประสบการณ์ใหม่ครับ ที่เนี่ยมีสี่รอบด้วยกันนะฮะ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงประมาณบ่ายโมงนะครับแล้วก็ afternoon tea ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับดินเนอร์เนี่ยรอบห้าโมงครึ่งไปจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายคือ night life นะครับก็คือหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับไปสิ้นสุดอยู่ที่สามทุ่มครับ พอมานั่งปุ๊บสักพักเดียวนะฮะเขาก็เริ่มเสิร์ฟเลยฮะ welcome drink ก่อนนะครับแล้วก็อาหารต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาเป็นคอร์สเป็นเซตจัดมาให้เรียบร้อยนะเวลาที่ทานอาหารบนนี้นะครับรถก็จะโยกเยกไปมาแต่ไม่ต้องห่วงนะครับแก้วน้ำต่างๆเขาวางลงล็อกเป๊ะๆตรงนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับไม่หกอยู่แล้วครับ พอขับผ่านเยาวราชนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาก็มาเสิร์ฟ signature เลยเป็นก๋วยจั๊บนายอ้วนนะฮะอันนี้เราผ่านหน้าร้านนายอ้วนแล้วนะครับเขาก็มีการโบกมือทักทายกันด้วยฮะ มัสมั่นไก่นะฮะจากร้านดังเลยฮะสุวรรณเครื่องเทศครับที่นี่ก็จะเน้นขายเครื่องเทศครับ นั่งทานอาหารไปด้วยนะครับชมบรรยากาศสองข้างทางแบบนี้ไปด้วยนะครับในกรุงเทพมหานครก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยฮะ นี่คือผัดไทยนะครับจากร้านดังมากเหมือนกันนะฮะผัดไทยไฟทะลุครับร้านนี้เขาบอกว่าการันตีได้มิชลินเนี่ยห้าปีซ้อนครับ อร่อยจริงๆนะอร่อยตั้งแต่คำแรกเลยแล้วไฮไลท์ก็คือว่าพอเราขับผ่านร้านเขาปุ๊บนะฮะเขาผัดเตรียมไว้แล้วนะครับแล้วก็เอาขึ้นมาเสิร์ฟบนรถเลยครับผม ผ่านสนามหลวงด้วยนะครับแล้วก็ข้างหน้าคือวัดพระแก้วครับ ถามว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงนะผมชอบนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่ามันต้องนั่งขับรถไม่ต้องมานั่งโฟกัสเรื่องการขับอะครับแต่เราได้มา relax ตรงนี้ได้เห็นมุมมองอีกแบบหนึ่งนะครับและถ้าหากว่าคนต่างชาติได้มาสัมผัสแบบนี้เขาก็คงชอบนะครับเพราะว่าเขาได้มาชิมอาหารไทยที่อร่อยแล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตของคนไทยจริงๆแบบนี้จริงๆเหมือนกับผมอะครับ ได้มาลองแล้วนะครับรู้สึกว้าวน่าตื่นเต้นกว่าที่คิดครับอร่อยด้วยได้เห็นวิวด้วยแล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตชาวกรุงเทพแบบใกล้ชิดเลยครับลองมานะฮะสักครั้งหนึ่งถ้ามีเวลาครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย